สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะ
เสือก็บอกแบบนี้สิ
ดูพี่เสือเดินมาเช็ดรถแต่เช้า
ถ้าถอดลูกเงาะเอาไว้ เดี๋ยวเสือ ถ้าถอดลูกเงาะเอาไว้จะอึ้งบอกเลย
ทำไมไม่มีใครมองเห็นค่า
ข้างนอกข้างนอกถึงจะดังแต่ข้างในเป็นทองคำนะ บอกเลย
ก็มีคนดีแต่ถ้าจ่ามาก็จ่ามีคนแข่งอุ้ยปีนี้จะมีน้องจ่ามาด้วยนะ น้องจ่ามา
โย่คือว่าปวดท้องอะไรตอนนี้
น้องจ่ามารอรอกว่าเพื่อนอีก
อุ้ยกินหมดด้วยเก่งจังเลย
กินหมดแล้วบอ
ยัง
โอ้โหจำปีจำปาทำไมไม่ให้มันนั่งกินแบบหันหน้ามาทางเดียวกันล่ะลูก
มันสั่งกัน
มันทางกันบ่
มันก็เลยหันดากหันก้นใส่กัน
ไม่เอาเอาจานมันหันมาเลย มันมันจะได้สวยๆ
โอ้ยไม่เอาเอามาตังกันนี่แหละ
มันกำลังกินแซบอย่ากวน
ไม่มันเอามาได้
ไม่เอามาตังกัน
จำปีจำปาพอแม่เล็กมาไม่สนใจแม่ใหญ่เลยนะแล้ว
มันสั่งกัน มันหันดากใส่กันแล้ว
อืม
ถึงเวลา นั่นมากวนเขาแหละ
กินให้เป็นระเบียบสิลูกกินไปน่ารัก
กินให้เป็นระเบียบเพิ่นวะ
กินให้เป็นระเบียบนะลูก
นั่น
นั่นแล้วก็เศร้ากินแหละ
ไม่แซวหรอกเอาเติมให้อีก
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยนั่นเห็นบ่ไปเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวมัน
โอ้ยเนาะแม่ด่าเอ้ย
ตกใจเหรอลูก
แม่เขาให้กินแล้วก็ไปกวนเขานั่น
กินให้หมดกินให้หมดอาหารทุกจาน
นี่เครียดอีแม่แล้ว
อาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้าง
เครียดอีแม่แล้ว
เป็นของมีค่า
ไปแล้ว
ไปกินให้หมดเลยจำปา
เออตอนไป
ฮะ
อะไรกันเนี่ย
มันเป็นยังไงมันจะมันแจ่มแล้ว
โอ
ช่วย้งานองค์ปู่
แจ่มเลย
ไหนดูสิ
แจ่มเลย
ยาชิเป็นไง
เอาผ้าออ
เฮ้ย
ยาชิโอ้ยาชิอยากไป
กสิ
เฮ้ยสวย
อยากไปทำด้วย
เอา
ขึ้นเยอะเลย
เอาผ้าออกสิ เอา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 
อุ้ยอุ้ย
เอาผ้าออกให้หมดเลย
เออ
อืม
เออโอ้ย
เออ
เอาผ้าออกแล้วเห็นความงามเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เด้
เอ้ ยเห็น
อืม
อ
เป็นไงเห็นไหม
เคยได้ยินไหมที่เขาบอกคิ้วคือมงกุฎของหน้าเห็นไหม
อืมเขาบอก
ใช่
พอคิ้วสวยปุ๊บ พาทุกอย่างสวยเลย
อะไรดูยาชิยิ้มแล้ว
เออ เดี๋ยวย่าไป
เขาบอกว่า
เอ
ทำเอาจริง
อ
ผู้หญิงนะผู้หญิง
จริงเอาจริงเนาะ เอาจริง
ดูดูคิวไอ้ปุ๊ก่อน
เขาจะดูหน้าตาก่อนนะ
ดูคิวปุ๊ก่อนนั่นน่ะ
เออ เออเขา
นะ
อืมนะแล้วแล้วดูคิวปุ๊ก่อน
เขาทำเป็น
คิ้วปูน่ะ
เขียนเอาอันนี้
นี่ไง
สวย
เขียนเอา
นี่
อืม
ไม่มันมันเคยทำมาแล้วมันจะมีรูปทรง
แต่ย่าก็ไปทำแล้วย่าก็จะสวยกว่าแม่ดาอีกเยอะ
อืม
เพราะว่าย่ามีโครงหน้าสวยอยู่แล้ว
เลย
เบ้ย
โอ
อ่ะจริง
้อยู่จน
ถ้าถ้าสมัยนี้น่ะ ย้อนไปอีกสิบห้าปีนะ
อืม
อืม
ย่าชีเป็นนางเอกหมอลำได้เลยนะ
นี่
โอ้
อ้าวย้อนไปอีกสิบห้าปีวะ
ไหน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 มองเอกหมอลำนางเอก
ย้อนไปอีกสิบห้าปีย่าชี
นางเอกหมอลำ
หมอลำ
เป็นนางเอกหมอลำได้
นางเอกหมอลำ
เอ
เลยนะ
อ้าว
นี่เหรอคิ้ว
อ
หมอลำ
นางเอกหมอลำ
เอ้าอัน
เออ
หน้าของนางเอกหมอลำ
นี้เรานางเอกหมอลำ
ตอนตอนค่อยเห็นย่า
อุ้ยถ้าย่าไปทำนี้
ขอบคุณค่
ชีเป็นสาวครั้งแรกแล้วค่อยยังคิดว่า
น่าจะสวยมากเลยเนาะ
อุ้ยเป็นสาว
อ่า
เออ
หมอลำนะ
เออ
อืม
เพราะว่า อ่าหุ่นหรือว่าหน้าตาได้หมดเลย
โอ
อืม
ยูทูบแตกตื่นกันนะ
สาวหมอ้ลำก็จะเป็นเหมือนย่าชีนี่แหละ
เอาเดาหัวเรา
ไม่มีใครยอมใครเลยงานนี้
ตอนสิบห้าปีมันสวยนะ
อืม
ย่าผิวขาวแล้วก็หุ่นบางร่างเล็ก แล้วก็หน้าตานี่แบบ
อืม
คนทั้งกกอกนะย่าที่สวยกว่าหมด
โอ้ยช่องไก่แล้วนะ
อ้าว เออ
อ้าวก็มีบ้านอยู่ไม่กี่หลังเองฮะ
อ่ะ
อ้าวก็ก็สวยอยู่ที่กกตูม
คนละหมู่
สาวแตน
อันนี้
สาวแตน
คนละหมู่
คนละโม คนละโมคนละโม
ตอนนี้นะคะ สว
เนี่ย
ชมกันเอง
เอาจริงถ้าย้อน
เอาดูหน้าทุกคนไว้ นี่นะคะนี่หน้าแม่ดา
เดี๋ยวดูไว้ดูไว้
ดูหน้าพี่แอน ดูไว้นะคะพอหลังปีใหม่กันตะคนจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันอันนี้สวนสุรินทร์
จะเปลี่ยนไปนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จะเปลี่ยนไปใช่ไหม
ไหนไหนดูหน้าย่าไว้ อันนี้หน้าเดิมนะทุกคน
เรามีนัด หนูมีนัดกับคลินิกแล้วนะ
เออ
นี่
อ้าว
เลิก
อ้าวมีนางเอกคลินิก
จะไปแล้วบ่
หนูมีนัดกับคลินิกแล้ว
นี่
ไม่แอน
นะ
แต่ละคน
อ๋อ
วันนี้วันที่
เขา
จะเปลี่ยนไป
เท่าไหร่
เขาบอกว่าเขามาบริการถึงที่นะ ถ้าโทรไปน่ะ
หนูมีนัดกับคลินิกแล้ว
วันนี้วันที่หนึ่งธันวาอีก
สกลนคร
เอ
เก้าวันถึงงานองค์ปู่
เดือนหน้าเดือนหน้า
อ๋อ
อย่า
อ้าวทำไมไม่ไปเดือนนี้
ไม่ทันงานองค์ปู่ใช่ไหม
พี่แอนพี่แอนมีนัดคลินิกย่าก็บอกย่ามีนัดโรงพยาบาลวะ
เดือนหน้า
นี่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 
ย่า มีนัดกับคลินิก
เขาบอกว่าทำเล็บก็ได้นะ
เออ
เออ
อะไรย่ามีนัดอะไร
ปากก็ไม่สวยนี่ก็ทำได้
ไม่เอาไม่ไปโรงพยาบาลแล้ว
เออ
เฮ้ย
ในการในการในการ
ย่าย่าย่ พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวโทรให้เขาเข้ามาเลย
โอเค โอเค โอเค
เอ้ยดูหน้าไว้ก่อน
มาทำที่นี่เลย
จริงเขาเข้ามาเลย
ดูหน้าไว้ดูหน้าไว้
เออไม่ต้องเดินทางไป
พี่เสือ พี่เสือทำอะไร
เสือทำอะไร
ทำทำคิ้ว
ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
หล่ออยู่
รอ
รอ
แล้วเหรอ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เออ
แล้วก็ทำคิ้วใหม่อีกก็ได้
เออ
โอ้ขนาดไม่ทำอะไรก็ตอบแชทไม่ไหวแล้วจะ
ทำ โอ้ย
ลูกคืนใช่ไหมจะหลับตาจะหลับ
ลงตัวเอง
ไม่เขา
เออ
หน้าตายัง
ตอบแชทตี
เดิน
ดี
หนึ่งตีสองทุก
เดินเดินเดิน
ด้วยยายเปลือง
คืนนะเขาถึงตื่นสายน่ะ
ยายเปลืองไปทำอะไรอยู่ตรงโน้น
ยาย
โอ
ยายเฟื่อง
้
บินโดรนบินโด
ย
บินโดน
รน
ไม่ไปคลินิกกับเขาเหรอ
บินโดน
ไม่ต้องไปคลินิกหรอกยกคลินิกมาที่นี่เลย
บอกว่าไม่ไปคลินิกจะไปโรงพยาบาล
จะไปโรงพยาบาล
แต่ค่อยนั้นคงจะทำเล็บไม่ได้หรอกเพราะว่าค่อยลุย
ไม่คิดคิดคิดคลินิกที่ไปเนี่ยเขาเรียกว่าจองแล้ว
จองแล้ว
อืม
จองแล้วพอจะจะ
อ๋อ
อ๋อ
ทำอะไรดูบ้างจองแล้ว
เอาจริงนะป้าดาสวยจริงนะ
คือจองไว้เลย
เออ
วันนี้นะ
นะ
อืม
เออเนาะใช่ไหมเสือ
นี่
อย่า
ถ้าย้อนไปอีก
สวยขึ้นเยอะเลย
อย่าอย่าที่เห็ดห้องไห้หนูเห็ดจังซี่หนู
เออ ไม่สวยธรรมดาใช่ไหมโอ้
เสือ
เอ้ย
ถ้าถ้าย้อน
อย่ามี
รู้อย่างนี้ไป
ไปอีก
อิสระ
ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
แมน
เอ้แน่เสียดายนะเนี่ย
ถ้าย้อนไปอีกสิบห้าปีนะ พูดแล้วจะหาว่าคุยนะ
เออ
แม่ดานี่สวยแล้วก็ผิวนี้
เออ
เหมือนสาวเหนือเลยนะ
ใช่จริงอีหลี
เอ๊ะทำไมต้องพูดไปหัวเราะไปแล้วมันคืออะไร
นี่ เอ้า
เอาก็จริงเนาะ
นี่นี่นี่ ผิวนะ จะไม่เป็นแบบนี้นะ ทั้งอวบแล้วก็ทั้งขา
ไม่หยังอันนี้ฮะ ป้าก็แตกเคอะเคอะแค่นี่
จะป้าบอกว่าหนูรับไม่ได้
ไหนจำปานี้
แม่พอเหอะ
วิ่งหนีแล้วจำปา
ขาวยิ่งกว่าจำปาอีกนะ
จำปาจำปา
จะป้าบอกหนูอายเขาหนูอายเขา
จำปาถึงกับวิ่งหนีเลยจำปาวิ่งหนีเลยเจอแม่สักคิ้วมา
จำอีแม่บ่ได้อีแม่เปลี่ยนไปบ่
บุญเรือบุญรอดไม่รู้ว่าจะจำได้หรือเปล่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวดูไอ้จำปีมัน
จำปีจำปามาดูแม่เจ้าแล้ว
จำปีมันบอกว่าใครวะ ดูมันพากันหลัง
อ้าวไปกรุงเทพนะปุ๊
เออ
อ่ะผิวดำๆนี่มันจะลอกเอาหมดเลยนะ
อืม
อืม
ใช่ใช่
แล้วก็ขาวเนียน
เพราะว่าเราไปเราไปอาบน้ำ
แต่เสียดายตอนนั้นเราไม่มีโทรศัพท์
เปอร์ลีน
อืม
ไม่งั้นก็เอาโทรศัพท์มายืนยันได้
อืม
ตอนนั้นแหละเนาะ
อ่ะ
แต่ตอนนี้น่ะ แก้วน้ำหมาคนเดิมแล้ว
แกนามาเขาเดิมเอ้า
ไม่ไม่ใช่สวยแล้ว
สวยสวยสวย
สวยอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
สวยนะเนี่ย
ฝากชมคลิปให้สวหน่อยเด้อ
สวยด้วยหนึ่งพันบาท
จะได้มีกำลังใจจะได้มีอ่ะเงินไปทำสวยนะ
อ่า
เดี๋ยวหันหันมาดูหน้าตัว
เดี๋ยวเราเริ่มจะติดศัลยกรรมแล้วงาน
หนูก็จะไปทำตาแปดชั้น
ไม่ได้
นั่น
นะคะทุกคน
ย่าชิไม่
ปุ๊อย่าไปทำตา
หนูจะไปทำ
ยอมแพ้พี่ฮัน
แปดชั้น
หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น
นี่เนาะ เออ
ไม่ยอมแพ้พี่
ให้มันได้แปดชั้นนะทุกคน
เออจะแปดชั้นบอก
ปูไม่ยอมไม่ยอมแพ้พี่ฮันนี่วะซะ
ปุ๊ ปุ๊
เออไม่ยอมแพ้
ปุ๊ต่อขนตา
นะ
พี่ฮันนี่นะ
ด้วย ต่อขนตา
ไม่ไม่ไม่มันหนักจะทำแปดชั้นนี่ก็เ
ต่อขนตา
เออ
หลือกไป
ปูจะปูจะไปทำแปดชั้น
เอา ปูทำอะไร
ทำตาแปดชั้นนะทุกคน
เอา
เดี๋ยว
ดูดูลูกสาวเจ้า ดูลูกสาวเจ้าบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
นี่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คำๆกันนะคะ
ย่าชี ป้าไทยบ้านเนี่ยจะไป
อะไร
สวัสดีค่ะ
ทำหน้าตึงนะ